สวัสดีครับพบกับช่องน้าเอ๊ะนะครับมื้อนี้ก็สิพามากู้หนูเร็วกว่าปกติเด้อพี่น้องเพราะว่า มื้อนี้ สิไปธุระนะครับ ช่วง3 โมง ครับนี่หนูแล่นขวกขากขวกขากในนี่เลยพี่น้อง แต่ก็มีหนูเหรอเด้แต่เป็นหนูอีหยังเอ้าหนูพุกพี่น้อง หนูพุกเพิ่นส้นนี่ครับ ส้นนี่เพิ่นมาป้อน นี่แต่หูเพิ่นอยู่หั่นนะครับ หลังแรก ถืกนกหรืออีหยังครับขาดออกไปนะครับหลังแรกก็เลย แต่พันหญ้าเต็มนะครับนี่ขาดถืกนะครับ ใส่อยู่หม้องนี้นะครับ ครับตัวหนูก็งามๆสวยๆพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวถ่ายเป็นช็อตๆคือเก่าล่ะครับพี่น้องอย่าฝ่าเบื่ออย่าฝ่ารำคาญกันนะครับโอเคครับ แนวทางโหลมบขสนะครับ นี่พี่น้อง เส้นทางโหลมบขส นี่ครับหนึ่งแต้มครับ ไม้หน้าเกียว โอเคครับ นี่พี่น้องตัวหนึ่ง หน้าเกียวนะครับ สภาพหน้าเกียว มีโตพี่น้อง นี่ครับ แจ๋ว สภาพหน้าเกียวแบบนี้นะครับ เจ้าเป็นหนูตัวแรก ถูกสองหลังสั้นเจ้าเป็นหนูตัวแรกที่ฆ่าใส่กลางนาแล้วถูกนี่ครับ <laughs> จะเป็นหนูตัวแรกที่ฆ่าใส่กลางนาแล้วถูก นี่หลังนึง อีกหลังนึงพี่น้องสองหลังซ้อน มีวะ มีบ่ มีบ่ โอ้บ่มี โอเคครับ เฮ้ยน่ะคือเป็นนี่เอียงข้างหน้านะ เบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะพาพี่น้องเบิ่งกันนะหรือว่าเฮาปักเอียง นี่อีกแต้มหนึงพี่น้อง แต้มหนึงเอ้า ใช่ล่ะพี่น้องบ่เห็น นี่กลางหน้าใส่กลางหน้าถึก ตามตัวแล้ว หลังนี้เป็นนี่ยัง หลังนี้ลั่น หลังนี้ลั่น นี่ลั่น โอเคพี่น้องเดี๋ยวท้ายไปเงียบไปแล้วโอ้โหสามตัวซ้อนครับ แก้ว <laughs> ฮ่าใส่กลาง <laughs> ถึกแล้วใส่ถึกแล้ว โอเคครับถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ใส่บ่วงหนู ไอ้ร่องหน้าเกียวถึกแล้วทีแรกนะครับ ผมว่าหิมขั้นหน้าเวลารถเกียวมันสิติดดีกว่ากลางล็อกหน้าแบบนี้นะครับบังไฟนะครับ ผมว่าหิมขั้นหน้ามันสิติดโอเคกว่านะครับ เพราะว่าคันสิเน้นก็เน้นหิมขั้นหน้าดีกว่าครับเวลาใส่บ่วง เวลารถเกี่ยว นะครับ แล้วแต่ สัญชาตญาณแต่ละบุคคลมั้ง <laughs> แต่ผมว่าหิมคันหน้ามันถือดีกว่า โอเคครับนี่แต้มหนึ่งพี่น้อง หมายหน้าเกี่ยวด้วยพี่น้องเขามีแต้มนะครับ โอ้ งามๆ พี่น้อง หมายนาเกี่ยวครับ รู้สึกว่าเมื่อคืนมีคนมาตีหนูเลยนี่ บ่แม่นหมู่ผม เพราะว่าพ่ออ้ายเพิ่นบ่ตีหม่องนี้ ฮอยเขี่ยฟางนี่ ฮอยเขี่ยฟาง นี่ ฮอยเขี่ยฟาง ฮอยเขี่ยฟาง ฮอยย่ำฟาง นี่พี่น้อง นี่เขาเจ้าเขี่ยฟางย่ำฟาง แสดงว่าเดิกๆ มีคนมา เขาเจ้าฮู้ว่าหนูออกเดิก โอเคครับ สวยๆ หน้าสั่นดิกๆ แล้วพี่น้อง โอ้ ถืกแล้วครับ นี่ เขาเจ้ามาเคลียร์เลยนี่ นี่ โอ้ แจ๋วพี่น้อง ออกมาได้ปะ โอ้ สวยๆ เนี่ย ฮอยย่ำ ฮอยเขี่ย นะครับ โอเคครับพี่น้อง แจ๋ว พี่น้อง หลักเอ็นเอ็น เอ็นแฮงแท้ เสียงฮ้องหนูพุกแล้วครับ โอ้ พี่น้อง ปาด โอ้ หนูพุกมันลงร่องอ่ะ เอาอ้วนพร้อมพี่น้อง แจ๋ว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  โอ้ งามงาม โอเคครับพี่น้อง จัดการกัน สวย หมายนาข้าวนะครับ บัดนี้ติดกับอันนาเกี่ยว พี่น้อง หนึ่งแต้มหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปกันนะครับ ใส่เป็นตับเลย ตับ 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 มีตัวไหมหนอ หนูบ่ลงนานะครับ หนูบ่ลง ทางดีบักคักนะพี่น้อง แต่หนูบ่ลงไหม ตับ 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 อ้าว มีพันหญ้าอันหนึ่ง โอ้ นี่ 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 โอ้ แจ๋วพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวไปเก็บบ่วงก่อน มาดักหนูนานี่ยามใดสิพ้อแต่ลักษณะนี้นะครับ หลังแรกอยู่หั่นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่พี่น้อง หญ้าพันธุ์อุ้มๆ ปั๊บ แต่หนูบ่มี หญ้าพันธุ์อุ้มๆ แต่หนูบ่มี แต่ <laughs> เงิดบ่ <laughs> ดักหนูนานี่เป็นจังซี่นะครับ บ่แม่นว่าหลังแรกแล้วพี่น้อง สามหลังนี่นะครับ โอ้ย นี่ครับ ไม้นี่ ตลอดเลยนะครับ ไม้นี่ มื้อเช้าขับรถผ่านบ่ถืกพี่น้อง แต่หนูหยังบ่ คือพันแฮงแท้ ขับรถผ่านบ่ถืกครับมื้อเช้า อุ้ย หนูพุก โอ้ หนูพุกอีกแล้ว ปล่อย ปล่อย อุ้ย อุ้ย พี่น้องเห็นบ่ โอ้ กล้อง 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 พันเขา พันเขา โซ่ขับรถผ่านบ่ถืก หนูพุกพี่น้อง เมื่อเช้าขับรถผ่านไม่ถูกนะจ๊ะ ตรงเนี้ย หนูพุก สวยงามคือเก่าพี่น้อง กำลังหนุ่มๆ เลย แต่อ้วนครับ มันยิ่มเลย สวย แจ๋ว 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 อย่ามาหากัดเขา ถ้ามากัดเขาชาวนา เจ้าก็สิพ้อข่อยคือเก่า นี่ เอา พี่น้อง เอา โอ้ แจ๋ว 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 พี่น้อง ทุ่งนาเขียวๆ กับหนูพุก หนูท้องขาวตัวงามครับ โอเคครับ เจ๊จ๋าครับพี่น้อง อันนี้บ่ได้ว่านะครับ มื้อเช้าผมเห็นโตอยู่ ผมขับรถผ่านนี่ ผมเห็นโตอยู่นี่ แต่หนู ไปล่ะ อีกแล้ว เป็นลักษณะนี้ตลอดเลย แฮงบ่ค่อยถืกอยู่ โอ้ จ่มกะจ่ม มื้อเช้าเห็นหนูดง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 อยู่นี่อยู่แหม บ่ปวดเอง ขับรถผ่านว่าจะไปกู้ข้างในก่อน <sighs> บ่ถืกพี่น้อง บ่ได้ อู้ ยังมาเอาของกันอยู่นะ ยังบ่ถืกอยู่ก็ได้ จ่มนี่นี่ <laughs> โอเคครับพี่น้อง โอ้ย เซ็งเด่นตลอดเลยหน้าตรงนี้ เอ้ย ครับ โอเค บ่แม่นเจ้าของนาเด้อครับ เจ้าของนาพุ้น ย่างหนีไปพุ้นล่ะ ดงๆ เจ้าของนาเพิ่นใจดีอยู่ครับ บอกให้ดักโลด บ่กิน เจ้าของนาเพิ่นบ่เอา ผมให้ก็บ่เอา โอ้ย ก็ฮอดเวลาสรุปแต้มแล้วเด้อครับพี่น้อง นี่ เบิ่งบ่วงนะครับ ใส่บ่วง 200 นะครับ ทุ่งนาเกี่ยว ทุ่งนาข้าวนะครับ กะมื้อนี้ก็ได้หนูพุกนะครับ หนูพุกสามโตนะครับ แล้วก็หนูท้องขาว 17 โตนะครับมื้อนี้ เฮ้ย บ่แม่น รวมทั้งหมด 17 แต้มนะครับ หนูท้องขาว 14 หนูพุกสามนะครับ แต่ยังบ่ทันไปยามกับเหล็กอีกห้าหลังอยู่นะครับ โอเคครับ มื้อนี้ผลงานก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ก็มีนก มีเจ้าที่กินนะครับ <laughs> ไป ก็โอเคครับ ก็บ่เป็นหยัง ก็ปล่อยๆ ไป อยากได้ก็เอาไปนะครับ ก็บ่ซีเรียสนะครับ ก็ถือว่าจ่ายค่าเฝ้านาไป <laughs> โอเคครับ บรรยากาศสวยๆ ทุ่งนางามๆ พี่น้อง โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ บ๊ายบาย